วันนี้นะครับ มานำเสนอนะครับ ปั้มน้ำอัตโนมัติกับถังน้ำราคาที่ไม่ถึง 1,500 นะครับ ก็ใช้สำหรับ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำ หรือว่าฉีดชำระนะครับ ได้อย่างสบายเลยมือแม้กระทั่งซักผ้านะครับ ก็อันนี้นะครับถังตัวนี้ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาประมาณ 900 บาทบวกลบนะครับ อันนี้คือถังน้ำนะครับ ถังน้ำนี้ก็ ประมาณ 400 บาทนะครับ บวกลบนะครับ มาดูวิธีนะครับ ก็ ต่อน้ำเข้านะครับ น้ำประปาเข้ามาแล้วก็ใส่ลูกลอยนะครับ ลูกลอยประมาณนี้นะครับ ลูกลอยมีหลายแบบนะครับ จะใส่แบบนี้หรือจะใส่แบบที่เป็น ระบบตัดน้ำอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่อดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำไปหามอเตอร์นะครับ ไปหาปั้มน้ำนะครับ นี่ก็เป็นข้องอ2ตัวนะครับ แล้วก็ท่อนะ จะยาวลงไปถึงข้างล่างนะครับ นี่ก็ยาวลงมานะครับ ยาวมาตรงนี้นะครับ ก็ใส่นะครับ ข้องอข้างในเป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็จะนี่เป็นตัวหมุนเข้ากับสายยางรัดไว้นะครับ รัดไว้นะครับ เหตุผลที่ทำแบบนี้ครับ ก็เพราะว่า ถ้าเราเอา สายยางมาจุ่มไว้นะครับ สายยางมันจะอ่อนแล้วมันจะบีบลงครับทำให้ น้ำดูดไหลไปไม่สะดวกนะครับ ถังใหญ่ขนาดนี้นะครับ สามารถ อาบน้ำได้นะครับ ฉีดชำระได้ ซักผ้ายังได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมใช้งบทั้งหมดนี้นะครับ ไม่เกิน 1,500 นะครับ ถังประมาณ 400 นะครับ ปั้มน้ำนี่ก็ประมาณ 900 บวกลบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ลูกลอยแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง ท่อกาวนะครับ แล้วก็เทปพัน ท่อนะครับ เหตุผลที่ทำแบบนี้นะครับโอ๊ย ตกใจ ก็เหตุผลที่ทำแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่านะครับ ถังของผมนี่รั่วนะครับ รั่วครับ ผมจะปล่อยน้ำออกจากถังนะครับ นี่จะเป็นถัง DIY นะครับ ใช้วงปูนนะครับ ใช้วงท่อนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ชั้นนะครับ มาต่อน้ำเข้าไปแล้วก็มันรั่วครับเนี่ยผมจะทำการซ่อมนะครับ ซ่อมก็เลยทำชุดสำรองมาใช้นะครับ ก็ ขั้นตอนเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะปล่อยน้ำนะฮะอันนี้ใช้น้ำปั้มน้ำนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิด อันนี้ก็ปล่อยน้ำประปาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ในการปล่อยน้ำเข้าไปในถังนะครับ ในถังนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปในถังใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้น้ำออกมาจากถังนะครับ ก็เข้ามอเตอร์นะครับ เข้าปั้มน้ำนะครับ เข้า2ตัวนะครับ จะเข้าตัว ถังใหญ่แล้วก็เข้าตัวถังเล็กนะครับ แล้วก็เลือกใช้เอาว่าจะใช้ทางไหนนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ ไม่เกิน 1,500 ครับ ลองไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับ อันนี้ของผมมีเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับ กรองน้ำก่อนจะเข้าถังนะครับ ทั้งเข้าถังใหญ่ทั้งเข้าถังเล็กนะครับ ก็เลยมีระบบซับซ้อนนิดนึงนะครับ เรามาทำดูนะครับง่ายๆนะครับ งบไม่ถึง 1,500 นะครับ สามารถมีน้ำแรงๆใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำดูกันนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ ไดนะครับ เครื่องปั๊มน้ำนะครับ800 900นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะฉีดน้ำไปไกลเลยนะครับ แหม เหมาะสำหรับคนที่น้ำประปาไหลเบานะครับ แต่ว่าไหลตลอดนะครับ สำหรับบ้านผมนี่น้ำประปาไหลเบาครับแต่ว่าไหลตลอดนะครับเลยจำเป็นต้องมี ถังพักไปนะครับ โอ้มะละกอกำลังสวยเลย โอเคนะครับ